แล้วจิตวิญญาณก็ไม่ได้อยู่ในสมอง นะ เพราะจิตวิญญาณเนี่ยนะ มีอะไรอะคำว่าวิญญาณเนี่ยมีจิตเป็นที่อาศัย คูหาสยังเนี่ย เพราะนั้น ถ้าถามว่ามันอยู่ที่ไหนปลายนิ้วอยู่ได้ไหม อยู่ได้เนาะที่ทั่วร่างกายเรามันอยู่ได้หมดเลย รับรู้ได้หมด เนี่ยจิตเราไปอยู่ตรงนั้นได้ด้วย นั่นแหละที่เป็นหทัยรูปที่ รูปที่เกิดเกิดตรงจิตตรงนั้น นะ อันนี้ออกไปไกลหรือเปล่าเนี่ย ออกไปไกลจากใจไหมแต่ก็พูดเรื่องจิตเรื่องอะไรเราอยู่นะถ้าใครสงสัยก็ถามได้เลยนะ อันเนี้ยพูดเรื่องว่าจิตถ้าเราเผลอเนี่ยหมายถึง จิตเรามันเร็วมันไปได้เร็วได้ไกล เนาะ ถ้าถามว่าจิต แล้วมี เดี๋ยว เดี๋ยวลองระลึกก่อนว่าจะระลึกได้ทั้งครบไหม คำว่าจิตวิญญาณเราเนี่ยเนาะ มันไปได้ไกล ไกลขนาดไกลจนไม่มีอะไรจะวัดอ่ะนะทุมังคลังเนี่ยมันไปไกลนะ แล้วมันก็ไปเอกจรัง ไปเดี่ยวด้วยที่เราสมมุติว่าเราจะไปเนี่ยเราจะไปหาใครตอนเนี้ยเนาะ ไปหาใครอ่ะตอนเนี้ยอ๋อไปอยู่ กรุงเทพนู่น จะกลับมานครปฐมเนี่ยมาหาใครแม้แต่กลับมาที่อาตมาเนี่ยมานึกถึงอาตมาอาตมาก็ ไม่รู้หรอกเนาะ จะกลับมาดูอาตมาเอ๊ะคิดถึงอ๋อตอนไหนนะตอนไอ้โทรศัพท์ไลน์มันไม่ดังกันนะมีคนโทรศัพท์มาทางไลน์แล้วก็ไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องเนี่ยถึงเรื่องยังแก้ไม่ตกอะไรนะถึงจะมาบอกอยากจะมาแก้ให้อาตมาก็ไม่รู้เรื่องหรือมาเยี่ยมปุ๊บไม่รู้เรื่อง นะมาก็ไปเอกาจรังไปเดี่ยวแล้วก็ไม่ไปทางนั้นเลยแล้วมันไปได้ นะเอกาจรังไปเดี่ยวเนาะ ไปได้ไกลไปเดี่ยวเนาะอสรีรัง ไม่มีรูปร่างอีก เนาะ อนิทัสนัง ไม่สามารถจะเห็นได้รู้ได้นอกจากตัวเราเองนั่นเองคนอื่นไม่รู้เรื่องกับเรา เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกนะแต่ตัวสุดท้ายคือสัพพโตปพัง นะมันกระจายมันไปได้ทั่วเลยสว่างไปทั่วเลยจิตเราเนี่ยลองดูสิระลึกดูว่ามันเป็นไปงั้นจริงๆไหม เนาะ ไปได้ทั่ว เราสั่งสมอะไรไว้ไอ้ตัวที่เราสั่งสมไว้มันอยู่ในจิตเราไหมล่ะ เป็นกิเลสของเรามันก็อยู่ในจิตเรานะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ไปพาเราไปหมดเนี่ย เนาะจะเป็นโทสะ โมหะราคะ อะไรเนี่ยพาเราไปทั่วไปหมด กระจายไปทั่วจะไปทางไหนก็ไป นี่แหละมันจึงพ่อครูถึงได้ให้ไว้ว่าอย่าเผลอนะ เพราะเราต้องมีปัญญาแยกได้ว่าถ้าเราไปตรงนี้แล้ว มันเป็นตัวที่ทำให้เรา อะไรอะทำให้เราทุกข์กิเลสเพิ่มขึ้น เหมือนกับไอ้ตัวที่จะพาเราไปเนี่ยถ้าเราเป็นไปตาม จะบอกตามกิเลสเราที่มันจะพา